ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมากินข้าวกันนะครับ ไม่ใช่ครับ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยนะครับ จากเศษอาหารที่เราเหลือ ทิ้งจากครัวเรือนนะครับ โดยมีหัวเชื้อก็คือหัวเชื้อจาวปลวกนะครับ หัวเชื้อ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ผสมนมเปรี้ยวครับ หัวเชื้อจาวปลวกนี่ก็ได้มาจาก อาจารย์กมลพรหมมากนะครับ คนโคราช นะครับ หัวเชื้อ ที่ทำจาก นมเปรี้ยวนะครับ ก็ได้มาจาก อาจารย์สามารถนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เอาขยะจากครัวเรือนเนี่ยครับ มาทำปุ๋ยกันนะครับ ครับเดิมก็มีหัวเชื้ออยู่แล้วนะครับ ก็ จะทำการ ใส่กับข้าวลงไปในขวดนะครับ กับข้าวที่บ้านเหลือก็อย่าทิ้งนะครับ แยกขยะไว้ครับ ขยะเปียกผมก็จะมาทำเป็นปุ๋ยนะครับ ใช้เวลานิดนึงครับ สำหรับวันนี้ก็ วันที่ 30 นะครับ ธันวา 2563 นะครับ นี้ก็ มีโอกาสได้ พัก1วันนะครับ เราก็ไม่ได้ไปไหนครับ <coughs> ก็มาทำปุ๋ย จากเศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือนนะครับ ก็ก่อนจะใส่ก็ต้องดูนะครับว่ามันมีเศษพลาสติกเศษอะไรอยู่หรือเปล่าครับ ก็คืออันดับแรกต้องแยกขยะก่อนนะครับ ได้ขยะมาแล้วก็ สำหรับหัวเชื้อจาวปลวกนะครับ ผมสั่ง อาจารย์กมลนะครับ ส่งทางไปรษณีย์นะครับ ผมก็มาทำการต่อเชื้อ จน ต่อเชื้อแบบน้ำนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ย้อนกลับไปดูครับ ใน Facebook ผมก็จะลงไว้นะครับว่า ตอนที่ไปรษณีย์มาส่งผมก็ลงไว้ครับ พอได้ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาหัวเชื้อจาวปลวกครับ เขย่าก่อนนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่น้ำครับ น้ำก็ เป็นน้ำประปาธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าผมลองค้างคืนไว้นะครับ ทิ้งไว้ค้างคืนหนึ่งคืนนะครับ ก็เขย่าครับ ครับที่เหลือคือรอครับ รอให้เขาย่อยนะครับแล้วก็ เอาแต่น้ำนะครับผสม แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ